สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกาโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโคเปนเฮเกนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างนอร์เชลันด์คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามปาเกน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านวิตาลีโรมานอฟ ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านโคเปนเฮเกนของกุนซือยาคอบนิสตรุป ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยถือว่าโชว์ฟอร์มได้คงเส้นคงวาสภาพทีมตอนนี้จะไม่มีเอลิยอสอาชูรี นิโคไลบอยเลเซน รัสมุดฟ็อก และรูนี่บาชีที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามแต่กำลังหลักที่เหลืออย่างโมฮัมเหม็ด เอลยูนุสซี วิกเตอร์คลาสัน และโรเบิร์ตยังคงพร้อมลงสนามคอยสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันเดรียส คอร์เนลิอุส มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนนอร์เชลันกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านนอร์เชแลนด์ของกุนซือเยนโอเซน ผลงานในลีกช่วงหลังก็ดีไม่แพ้กันพวกเขาไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดต่อกันสภาพความพร้อมของทีม ไม่มีปัญหาใดๆตัวหลักอย่างมากบริงจะคุมแดนกลางขณะที่เบนจามินเนเกรน มาคุดอิงวาเซนและซินเดรเอเกล่จะประสานงานกันในแดนหน้าเพื่อล่าตาข่ายในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โคเปนเฮเกนจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยรูน่าอเล็กรูนาสัน นาธานทรอด มูนาเชการานันกา โลเปส โรดริโกเวสกัส วิลเลียมเคลม แมกนัสแมตสัน วิกเตอร์ฟรอฮอล จอร์แดนลัสสัน อามินเชียคา เจอร์แมนโอนุกฮา นอร์เชลันจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยวิลเลียมลิเก โนอามักมัน มาริโอดอเกเลส จัสตินแจนเซน ซีดานแซดเดเมีย คาเลบเยเรนคี เลวีเนเน แมตต์แฮนเซน มิลานอิโลสกี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 8 ประตู โคเปนเฮเกนได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ซึ่งพวกเขาแกร่งมากในถิ่นของตัวเอง 5 เกมหลังสุด ไม่แพ้ใครชนะไปถึง 4 เกมแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ และคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ในฐานะจ่าฝูงของลีกขณะที่นอร์เชลแลนด์แม้จะฟอร์มดีในช่วงหลังแต่เมื่อออกไปเล่นนอกบ้านมักจะเจองานยากพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดทำให้เกมนี้น่าจะเป็นงานยากอีกครั้ง เปอร์เซ็นต์ที่โคเปนเฮเกนจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่นอร์เชลันด์จะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโคเปนเฮเกนเปิดบ้านชนะนอร์เชแลนด์ไปด้วยประตู 2-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ